ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม มิสเตอร์ เดย์ โฟร์ ในเกม Slide in the Woods สไลด์ในป่ามืด ยังไม่มืดมากหรอกแต่ว่า ก็เป็นเกมแนวเกมผีอินดี้เกมหนึ่งที่ผมไปหาโหลดมา ก็อันนี้ความจริงผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าคอมผมฮาร์ดไดรฟ์เสียก็เลยต้องไปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็คลิปเก่าที่ผมทำไปเนี่ยก็มีกระตุกเยอะด้วย ผมก็เลยเล่นใหม่ดีกว่า แต่ไม่ต้องกลัวผมผมลืมไปแล้วว่าผีอยู่ไหนบ้าง <laughs> ประสบการณ์ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็อ่าอันนี้ผมก็คอมใหม่ก็เลยต้องปรับ setting เกม setting อัดหน้าจอ setting เสียงผมใหม่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพคลิปจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวลองดูด้วยว่าคลิปก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบไปเลยสลับฮาร์ดไดรฟ์ใหม่ ไม่รู้เหมือนกัน เสียงนกเสียงแมลงหายหมดแล้วนี่หว่า ตอนแรกมีเสียงแมลงจิ้งหรีดร้องอยู่ เย้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เล่นจนดึกเลยเนี่ย <laughs> ก็ทำคำอธิบายในตัวของเว็บไซต์เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่า อ่า เราไปเจอสไลด์ในกลางป่า ทำไมคุณไม่ลองเล่นมันเลยล่ะ โอ้ อืม <laughs> มืดมืดแล้ว ไฟฉาย โอเค ไฟฉายกลางป่า ไฟฉายที่มีคนทำหาย ยังโชคดีที่ยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ เก็บมาสิครับ อือหือ มืดสนิทเลยเนี่ย ออกไปได้ด้วยติด อะไรอะ หนังสือพิมพ์ออกฟิล เหตุเศร้าสลดในเมืองเล็ก เมืองเล็กนั้นก็ยังคงอยู่ในสภาวะเศร้าโศกกันหลังจากที่คดีที่คนหายไปในสวนในพื้นที่นั้นยังไม่ถูกไขปริศนาได้ รายงานบอกว่าเป็นทั้งเด็กทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่หายไป นักสืบที่ทำงานในคดีนี้เนี่ยก็ชี้ถึงความพิศวงในคดีนี้ว่า มันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นหายไปในกลางอากาศเลย เขาก็ขอร้องด้วยว่าคนไหนก็ตามที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคดีหรือคนที่หายไปเนี่ยก็ช่วยติดต่อทางการทันที หนังสือพิมพ์เก่า สงสัยลงในสไลด์นี่แหละ <laughs> เฮ้ย <laughs> เริ่มแล้วหรือเปล่า ลืมลืมแล้วว่าอยู่ไหนบ้าง หันหันมองข้างหลัง เฮ้ย อย่าวิ่งอยู่บนนั้นสิ เดี๋ยวก็หล่นลงมาซะหรอก เออจะ เห็นไหมบอกว่าอย่าวิ่ง <laughs> ล้มเข่าถลอกเลยเป็นไงเลือดไหลเป็นทางเลยเนี่ยฮะ สงสัยคนเมื่อกี้เขาไม่กล้าลงไงเพราะว่าเจ็บขาอยู่ ก็เลยเพื่อนช่วยลากลงไปให้ ใช่ป่าวะ เอ๊ะสไลด์ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ มาโผล่อีกมิติหนึ่งแล้ว กดค้างแล้วก็ปล่อย spacebar เพื่อที่จะไปข้างหน้าเพื่ออ๋อกำลังเอาใหม่กด spacebar แล้วกดค้าง spacebar แล้วก็ปล่อยเพื่อที่จะ คานไปข้างหน้าโอเคไปภาษาอะไรกูวะเนี่ย นี่สไลด์ลงมาใต้ดินแล้วเนี่ย อ่าตัวเกมนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ เอส ซี พี นะถึงจะมีตัว เอส ซี พี ตัวหนึ่งที่เป็น บันไดเลื่อนบันไดลื่นอย่างนี้ก็เถอะบันไดลื่นกระดานลื่นอย่างนี้ก็เถอะ สู่ความเมืองว่างไกลโพ้น แหม่ มาจากไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้ กลับไม่ได้แล้ว ทำไมสนามเด็กเล่นนี้ไม่มี safety เนี่ย เด็กตกลงเหวได้เนี่ย <laughs> อันนี้ก็โซ่น่าจะไปไม่ได้เหมือนกัน น่าจะ อ่ะ ไม่ได้ เราอยู่ในกำลังขึ้นพีระมิดหรือเปล่าเนี่ย กำลังขึ้นไปเล่นไปลงบันไดลื่นต่อกระดานลื่นต่อบันไดลื่นอีกแล้ว เว้ย ไม่เรื่องมึงหาเรื่องกูมึงหาเรื่อง คำเตือนนะครับ เวลาที่เล่นกระดานลื่นเนี่ย เขาให้ลื่นลงทางที่เป็นลื่นๆนะครับ ไม่ใช่ลงทางบันได ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเหมือนคนนั้นได้ ซึ่งลงเหวไปแล้ว อะไรของกูวะเนี่ย แหม่ นี่มันกระดานลื่นเวอร์ชันไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้ ตก ตกใจเสียงประตูเปิด ให้ตายเถอะ โอเค ไปไม่ได้เหมือนกัน เอ่อ ใครปิดไฟเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย ฮะ กด E เพื่อเอาโซ่ออก มันเป็นก้อนเนื้อไหมหรือหัวใจที่จะ เอาโซ่ออก speedrun speedrun กด E ไปแล้ว กด E เพื่อให้อาหารพวกเขา ให้ใครเอ่ย มืดเลย ไม่เห็นด้านล่างเลยนะ ประตูเปิดแล้วครับ แล้วนี่อะไรวะ ฮะ เออ ไม่ละ <laughs> ไม่ ไม่อะ ไม่นะ อย่าเข้ามานะ บาย บาย อือหือ นี่มัน chase music อือหืออือหือไปเลยด่วนๆมันตามหลังมาแบบ ไม่รู้ว่ามาหลังจริงไหมหรือว่าเป็นแค่ sound แต่เสียงมัน surround มาก ทำไมต้องเป็นทางคืน สไลด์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  อืม speedrun speedrun ไม่ไม่ไม่ทันทำไมวะเนี่ย ไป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 หมดแล้วหมดแล้ว หรือเปล่า ยังไม่หมดด้วย ไป น่าจะรอดแล้วมั้ง ไฟฉายอ่ามาแล้ว น่าจะรอดแล้ว หรือเปล่า ทำไมมันมันนานจัง เออ ฮะ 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 แต่ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Slide in the Woods เกมอินดี้เกมผีอีกเกมหนึ่งก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูไว้ในใต้คลิปในคำอธิบายใต้คลิป ก็อันนี้ผมก็เป็นคลิปทดสอบการอัดคลิปการ setting ใหม่ผมด้วยว่าโอเคไหม ก็มีปัญหาไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ และผมก็หวังว่าจะไม่มีคลิปค้างตอนที่ผมไปนั่งดูไล่ได้ดูคลิปอีกทีหนึ่งแต่ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ สวัสดีครับ